พูดถึงเรื่องของล่าสุดค่ะเกี่ยวกับโมเมนต์ของน้องลิซ่าแล้วก็งาน F1 กันนิดหนึ่งนะคะที่เรียกว่าใครปล่อยคิวไม่รู้แต่ว่ามาได้ถูกจังหวะมากๆเลยนะคะช่วงนี้หน้าไทม์ไลน์ก็จะแบบว่าดราม่ากันหนักมากใดๆลิซ่ารับจบตลอดล่าสุดค่ะทุกคนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายแบรนด์ของ Ferrari ได้กล่าวในงานคุณ Carla Liuni ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายแบรนด์ของ Ferrari นะคะได้กล่าวในงาน Capital Markets Day ของบริษัทโดยระบุว่าและบรรดาบุคคลผู้ทรงอิทธิพลหรือไอคอนที่คุณเห็นอยู่เบื้องหลังฉะนั้นล้วนเป็นตัวแทนภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่างแท้จริงผู้ที่ได้ร่วมสร้างและก็ยังคงสร้างต่อไปให้กับ Ferrari เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอย่างแท้จริงย้ำอีกครั้งค่ะซึ่งบางคนก็แปลว่าบุคคลและก็ไอคอนที่คุณเห็นอยู่ด้านหลังเป็นตัวแทนที่แท้จริงของแบรนด์พวกเขามีบทบาทสำคัญในการสร้างแบรนด์ Ferrari ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมและยังคงทำให้ Ferrari ยังคงสะท้อนถึงวัฒนธรรมนี้ต่อไปค่ะนี่นะคะมูลค่าของลิซ่าเรียกได้ว่าขนาดนี้เลยเพื่อนๆเอ๋ยผู้บริหารของ Ferrari ต่างๆเขาก็พูดถึงการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็มีรูปน้องลิซ่านั่งรถ Ferrari อยู่ใน Presentation ด้วยนะคะบนจอใหญ่มากร่วมกับเซเลบคนอื่นๆจะเรียกได้ว่าเป็นแขก VVIP หรือว่าเซเลบระดับโลกเลยนะคะที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับ Ferrari นะคะแล้วก็เชิญไปงาน F1 ตั้ง2รอบแน่อันนี้พูดถึง Ferrari นะคะเพื่อนๆก็คือเขามีการยกบุคคลดังๆมากมายนะคะเพื่อนๆที่มีส่วนผลักดัน Ferrari แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพันธมิตรกันให้กับ Ferrari แน่นอนว่าน้องลิซ่าเพิ่งไปออกงานที่ F1 มาดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าหายข้อสงสัยได้ปะคะพวกที่แบบว่าวิพากษ์วิจารณ์น้องลิซ่าอยู่ว่าไปในฐานะอะไรโน่นนี่นั่นนะคะก็เพราะว่าเป็นลูกรักของ Ferrari นะสิคะคือดีงามมากค่ะปล่อยคิวได้แบบจึ้งปังและก็ยังเป็นระดับ VIP ของ Ferrari นะคะแบบนี้รักรถพออย่างคะคุณพี่อันนี้เป็นสารล่าสุดเลยนะคะเพื่อนๆเรียกได้ว่าคิวเป๊ะเกินค่ะคุณนะไหนคะใครว่ายายนูกู106ล้านฟอร์เนี่ยไม่มี passion เรื่อง F1 เหรอไปอยู่กรงนั้นได้ยังไงคะแบรนด์ทำไมไม่ชูดคนที่มี passion ล่ะคะน้อยนะคะเนี่ยแต่ว่าใดๆลิซ่าขึ้นจอใหญ่คนของ Ferrari พูดเองค่ะนี่นะคะน้องลิซ่าคนดังอะไรแบบนี้ให้พวกทีมบริหารผู้จัดงานเขาพูดเองดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะดังนั้นค่ะเป็นอะไรที่เลิศมากๆต้องใช้เพลงนี้เลยนะคะเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจดังนั้นค่ะ VIP พอปะไม่ต้องมาหาประวัติละค่ะว่าไปเพราะใครอย่างไรนะเรียกได้ว่าเหมาะเจาะมากๆค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยลิลลี่ก็กำลังตีกับพี่ๆติ่ง F1 นะคะติ่ง K-pop พอดีเลยเรียกว่าเลิศเกินค่ะคุณนะให้เหล่าผู้บริหารเขาพูดเองนะคะงานนี้ต้องมีคนอกแตกตายแล้วป่ะแม่ๆแล้วก็เขาก็ชุดน้องลิซ่านะคะขึ้นจอยงจอใหญ่มีรูปภาพประกอบในงานสำคัญอย่างที่แอคกล่าวไปข้างต้นค่ะต้องขอบพระคุณข้อมูลมากๆเลยนะคะดังนั้นก็คงไม่ต้องไปสรรหาแล้วค่ะว่าน้องลิซ่าไปเพราะใครแบบนี้ VIP พอปะคะคุณพี่ Ferrari ส่งเข้าประกวดค่ะคือล่าสุดนี้มันเป็นงานของบริษัทเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย แม่ๆเขาก็คือมันเป็นประเด็นอยู่ล่าสุดนะหน้าไทม์ไลน์คือเดือดกันมากๆเลยน้องก็เลยขออนุญาตนำมาเม้าท์มอยและก็ถกกันเลยค่ะล่าสุดให้ได้ทราบกันไปเลยว่าไผ่เป็นไผ่นะจ๊ะคือแฟนคลับน้องลิซ่าล่าสุดค่ะก็เรียกได้ว่าเดือดกันมากๆนะเพื่อนๆเกี่ยวกับ F1 นี่แหละเอาแบบนี้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยแอดว่ามันก็เป็นอะไรที่สามารถยืนยันได้เลยหรือไม่คะว่าเขาพูดเองนะอันนี้ไม่ใช่แฟนคลับพูดหรือว่าอะไรเพียงแต่แฟนคลับมีการแปลมามีแอคอินเตอร์นะคะเอามาแชร์ต่อแล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับไทยหลายท่านนะคะที่ออกมาแปลอันนี้ให้ได้ฟังกันแล้วก็แอดก็เลยเอามาขยายต่อค่ะแอดว่ามันเป็นอะไรที่สามารถพูดได้เลยค่ะว่าโคตรจะเลิศเพราะว่าหนึ่งในนั้นมีรูปภาพน้องลิซ่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะจ๊ะว่าลิซ่าเนี่ยมีจริงแล้วก็ไปอยู่บนจอเขาจริงๆค่ะทุกคนและเขาก็ชุดน้องลิซ่าของเราอันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ถกเดือดกันมากๆแต่ว่าให้มันจบที่โพสต์นี้นะคะที่แอดได้นำเสนอล่าสุดของคลิปนี้แล้วกันนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะฝากต้นโพสต์ให้เพื่อนๆไปหวีดกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ฟาดหน้าไปเหรอขออภัยค่ะถ้าข่าวนี้นะคะไม่ถูกใจเพราะว่ามันคือแฟกต์แล้วก็เป็นเรื่องจริงนั่นเองนะ